ในฐานะที่เป็นตัวแทนคนหนึ่งที่เข้าไปหาคุณแม่ในวันนั้น ก็มีคำเล็กๆที่อยากจะกล่าวกราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกถึงความดีมีน้ำใจของทุกน้ำใจ ซึ่งเป็นผู้ให้ความสุขแก่ผู้ยากลำบาก ให้ได้รับการบรรเทาทุกข์หลายฝ่ายมีจิตใจที่งดงาม มีใจอาสา เข้าช่วยแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง อาหารแห้ง อาหารปรุงสำเร็จ น้ำ นม ได้รับจากผู้ซึ่งเป็นผู้ให้ และได้ปรากฏชัดว่า คนไทยไม่เคยแล้งน้ำใจ และไม่เคยที่จะจดจำสิ่งเลวร้ายไว้ในใจ บาดแผลที่เกิดขึ้นรักษาได้ด้วยน้ำใจไมตรี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความมีมนุษยธรรมที่ต้องหยิบยื่นให้กันและกัน สิ่งเหล่านี้คือเอกลักษณ์ประจำชาติของคนไทย ขอกราบขอบพระคุณแทนผู้ทุกข์ยากในสภาวะเหตุการณ์ปัญหาของชาติ ขอให้รวมใจกันสร้างความดีงามให้ปรากฏ เป็นการแก้ไขจากสิ่งที่เห็นด้วยตา ได้รับรู้จากหู ได้ช่วยกันสัมผัส ได้ประคับประคองเพื่อนร่วมชีวิตด้วยกันตามกำลังความสามารถ และเวลาที่แต่ละคนพอจะมีให้กันและกัน ขอขอบคุณเสมอสำหรับความดีที่มีคุณค่ามากจนสุดประมาณหาที่สุดมิได้ ที่ท่านได้มอบให้กับผู้ยากลำบากในครั้งนี้ ขอกราบขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ทำให้ผู้ทุกข์ยากได้มีโอกาสแก้ไขปัญหาชีวิต ซึ่งแต่ละคนณเวลานั้นเนี่ยเงินในกระเป๋าของเขาหมดลงแล้วนะคะ เขาต้องได้รับการช่วยเหลือ และยังมีอีกหลายแห่งอย่างเช่นที่คลองเตยเป็นต้นนะคะ ที่เขายังไม่ได้รับ แต่ณวันนี้ชุมชนพระเจนเพียงพอแล้วนะคะ จากน้ำใจที่ได้รับในครั้งนี้ ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ดิฉันได้เป็นผู้รับใช้ท่านบ้างก็ยินดีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ